14:56 น.นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาช่วงท้ายของวันนี้นะครับต้องกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังนะครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับกราบขอบคุณคุณกันสุรินทร์ด้วยนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณท่านผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับธนาคารออมสินนะครับธนาคารเพื่อสังคมนะครับ call center ก็1115นะครับกราบขอบคุณท่านพี่วิท่านพิระทางสมาร์ทบอมนะครับพี่ประหยัดพี่เช็คพี่เด่นนะครับที่ช่วยควบคุมรายการให้นะครับกราบขอบคุณพี่ประหยัดเป็นที่สุดเลยนะครับกราบขอบคุณคุณทิติ พัฒน์ด้วยนะครับที่โทรมาร่วมรายการกับอาจารย์ออสนะครับให้อาจารย์ออสช่วยเปิดไพ่ให้นะครับแล้วก็อาจารย์ออสจะมีเปิด สอนนะครับก็น่าจะวันที่27นะครับพฤษภาคมนี้นะครับรับ10ท่านนะครับเบอร์ก็ที่ตะกี้ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ081นะครับ750นะครับ7497นะครับ081นะครับ750นะครับ7497นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสามารถที่จะ มา ลงคอร์สเรียนกับอาจารย์ออสได้นะครับ10ท่านนะครับมีอาจารย์ขุนทองด้วยนะครับ ก็น่าสนใจดีนะครับ ที่โรงแรมพาราโต้นะฮะถ้าผมพูดผิดต้องกราบขอประทานอภัยนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับผมกราบขอบคุณทางเพื่อนๆสวยของผมด้วยนะครับเฮียโบ้นะครับเพื่อนโบ้นะครับแล้วก็เพื่อนปูนะครับและเพื่อนเอกนะครับและเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนผมมานะครับท่านก็เห็นว่าในช่วงที่ผ่านมานี่ได้รับผลกระทบนะฮะท่านก็ โทรมาให้กำลังใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนอะไรมานะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นที่สุดเลยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับผมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมามันก็เจอปัญหาหลากหลายเรื่องนะครับก็ต้องค่อยๆสู้กันต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายนิดนึงนะครับถ้าพอมีเวลาขออนุญาต รายงานดัชนีตลาดหลักทรัพย์นิดนึงนะครับ เวลาค่อนข้างกระชั้นเข้ามานะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีเห็นทางพี่ประหยัดมีส่งรายละเอียดอะไรมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผมสักครู่นะครับ ครับ ออกพอดีคุณอรพินโทร มาถามนะครับว่าค่าใช้จ่ายน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับที่อาจารย์ออสบอกท่านละ 5,000 บาทนะครับก็มี หนังสือของท่านอาจารย์ขุนทองด้วยนะครับแล้วก็มีไพ่ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีอาหารนะครับครบเลยนะครับแล้วก็เริ่มเรียนตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงประมาณ 5 โมงเย็นที่ โรงแรมพาราโต้นะครับถ้าผู้ผิดต้องขอประทานอภัยที่อยู่แถวๆดิเอเมอรัลนะครับแถวห้วยขวางรัชดานะครับพาราโต้นะฮะนะครับก็ในวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ 2566 เนี่ยนะครับเริ่ม ก็ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับอาจารย์สอน 10 ท่านนะครับรับ 10 ท่านนะครับท่านคุณอรพินนะครับถ้าสนใจโทรมาเรียนสอบถามอาจารย์ออสได้ที่ 081 นะครับ 750 นะครับ 7497 นะครับ 081 นะครับ 750 นะครับ 7497 นะครับในวันนั้นอาจารย์ขุนทองมาช่วยสอนด้วยนะครับกับอาจารย์ออสนะครับแล้วก็ได้แบบ เจอกันแบบตัวต่อตัวเลยนะครับถ้าเราสอนไปเรามีอะไรที่อยากจะเรียนถามก็ยกมือถามได้เลยนะครับแล้วก็เห็นอาจารย์อ๊อฟบอกในรายการว่ามีประกาศนียบัตรให้ด้วยนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับก็ จริงๆอยากจะให้อาจารย์รับหลายๆท่านนะครับแต่ที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังในเบื้องต้นนะครับก็เลยรับแค่10ท่านนะครับถ้ายังไงลองโทรไปที่เบอร์อาจารย์อ๊อดได้นะครับลองประสานดูกับอาจารย์อ๊อดนะครับแล้วก็อาจจะ ลงทะเบียนนะครับแล้วก็มาเจอกันในวันที่ 27 พฤษภาคม 2566 นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ไพ่นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเช็คดวงชะตาเราได้ด้วยว่าเราจะทำอะไรเห็นอาจารย์อ๊อดจะแต่ละเดือนก็จะเปิดไพ่ดูแต่ละครั้งหรือเป็นรอบเดือนว่าเราจะทำอะไรหรือว่าเราจะทำธุรกิจอะไรนะครับมีลูกศิษย์นะครับก็อยากจะทำธุรกิจอะไรก็จะมาถามอาจารย์อ๊อดนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมและป่าวุฒิขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงขอขอบพระคุณนะคะ